นี่ครับก็ไปยกกันนะพี่น้องนะ ตั้งขบวนแล้วครับนี่แห่ไปวัดครับพี่น้องนี่
ไม่ไม่
ดูมีครับ ดูอีกเต้นนะพี่น้อง
จอดตรงนี้ก่อนเด้อจอดตรงรถแห่เห็นก่อน
น้องลั่นแล้วครับเต็มเล็บนะพี่น้องนะ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
นะพี่น้องนะ ลั่นเต็มเล็บนะพี่น้องนะ ดูครับตั้งขบวนแล้วนะครับ ดูครับ ก็มีตำรวจมาคุม ให้นะพี่น้องนะดูครับ เอาตัวนี้แหละ
โอ้มีเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่คุมงาน มาขาวไปหลังอื่นว่าเลยมาขาว อ๋อนึกว่าแต่กันนี้ขบวนแห่ด้วยเลย
ข่าว
รถขาวเขาต่อ เดี๋ยว ดูดูขมุกอ้าวไปไหนครับเกี่ยวอยู่ตัวเดียวครับ ตั้งขบวนแล้วครับนี่ ครับพี่น้องนะดูครับ ตั้งขบวนครับนี่กลับรถ นะครับนี่ ดูครับ <coughs> แซ่ รถเซมิมกลับรถนะครับพี่น้องนะนี่มากลับรถแล้วก็ไปตั้งขบวนครับนี่ ก็ ทางยินแต่แค่ครับนี่ไปกลับ <laughs> ไปกลับรถหลายคัน
ไม่น่าปล่อยให้กันมาไกลเลย
<laughs> ไปไปที่ ที่ไปส่งไปส่งไปดีก่อนก็ได้
ไปด้วยกันเลยอ่านสามเลย
ไป เอา
เอาอ่านสามแต่ขอนั่งกลาง
<laughs> ไป ไปครับนี่ นี่ก็ แจ็คโอ้ <laughs> ปล่อยควันแล้วครับนั่น ครับอันนี้รถเสียแจ็คหรือเปล่า
เอานี่แหละเอานี่แหละ เย้
โอ้อันนี้ออกใหม่มาเลยหรือเปล่าเนี่ย
ด่วนชายแดน
นี่ครับไป
มาก
ลองนะดูครับ สวยจริงครับอันนี้นะ สวยครับสวยครับนี่ ว่าอัดได้ปะ
อัดให้กูด้วย มึงพูดเปิดคลิปเลย
แต่นี่ครับ เตะเตะเปิดเตะเปิดคลิป นี่ก็อยู่กับ นี่ก็เรือแท็กซี่ดีแล้วพี่น้องนะ <laughs> พ่นควันแล้วนะพี่น้อง ดูก็ตำรวจก็ ก็มาเล่นงานให้ครับนี่ อันนี้น่าจะถ้าเขาเรียกกันว่าน่าจะหน้าลิงนะพี่น้องนะรถคันนี้ครับนี่ นี่ก็ดูครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับนี่ พ่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับคันนี้ นี่ให้เสียงภาษาไทยโดย <coughs> เพราะว่า ดูคันนี้ครับพี่น้องนะ ตั้งขบวนแห่เข้าไปที่วัดครับนี่ดู รถ แซมวิ่งครับพี่น้องนะ น้ำกรีนครับคันนี้ ยาวมาเรื่อยๆครับนี่ไปเรื่อยๆครับนี่ แน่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  <laughs> เก่งวิตีแล้วนะเอาแล้วนะ หาเรื่อง แซมวิ่งหาเรื่องแล้วนะแซม ไม่อยากแล้ว ก็ ก็ แซมวิ่งแล้วก็ มาวิ่งตามมานะมาขาวคันสุดท้ายนะพี่น้องนะอยู่ข้างหลังรถคอกนะ นี่ก็งานบุญบ้านบึงเจริญนะครับนี่ ก็ รอนะพี่น้องนะบอกก๋วยเตี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้โห แจ๋วเลยครับดิ ลั่นลั่นนะพี่น้องนะ <laughs> คือสองกล้องคนเดียวเลยเนาะ กล้องเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ดีๆเด้อส่งด้วยกันหนูไม่มีที่จับ
<laughs> ดูครับพี่น้องนะโอ้โห โอ้ โห ไหวนะพี่น้องนะ ก็
ในใจก็อยากดูแต่กูไม่ไม่เป็นใจโอ้โห
<laughs> ดูครับ
ไปเรียนก่อนค่ะไปเรียนตัวนะเดี๋ยวมาเรียนนะ
stop ก่อน stop ก่อน stop
วันนี้ดูภาคค่ะสวัสดี
มึงไปหาที่จอดรถแล้วมึงไปเดินถ่ายข้างหน้าข้างหน้ามา เออไปเร็วๆเจอกูไป นี่เข้าซอยนี้มันจะมีเส้นออก ดูครับ อ้าวยาวเลย นี่ครับ สับเลยนะพี่น้องนะ เอาเลยเอาเลย มาเลยมาเลย เอาเลยยาวเลยยาวยาวยาว นี่ไปแล้วครับนี่
ยางแตนยาง
เร็วนะครับ
ยางแตนยางแตน
เร็ว
ครับผม
ไหนซูเปอร์เกต
ถอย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 ซุปเปอร์เกตกำลังมาครับ
ครับ
ซุปเปอร์เกตเอาอ่าเจเมาแกให้เอามาขนเลยต้นเลย
ไปนะพี่น้องนะ ไขลันนะครับนี่
นี่
ไขลันจังครับงานนี้นะ
มาแบบยังไม่เสร็จนะ เกตอ่ะ
ลั่นเลยครับดูครับม้าขาวอยู่ข้างหลัง ดูครับ สวยนะพี่น้อง วันนี้ก็รถมาเยอะเลยครับนี่ ครับแซมวิ่งนะพี่น้อง ยาว สวยๆครับงานนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอ้ดัมซิ่งดิโดนนะครับผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ